สนุกดีนะฮะกลับมาที่บ้านเราครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
สิ้นเดือนนี้จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลออกพรรษาแล้วนะครับ จะพาไปชมอีกหนึ่งกิจกรรมของชาวบ้าน ชาวบ้านหนึ่งนะฮะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับ มีการทำต้นกระทูบเดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับว่าต้นกระทูบนี่ทำอย่างไร และมีความหมายอย่างไรนะครับ
ค่ะ
พาไปชมที่บ้านราชดำเนินอยู่ที่อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิครับ ชาวบ้านรวมกลุ่มกันไปหาเปลือกมะพร้าวนำไปตากให้แห้งนะครับ แล้วก็นำกากมะพร้าวนั้นน่ะมาขยี้เอาเฉพาะผงของกากมะพร้าวให้เป็นผงธูปก่อนที่จะประกอบเป็นต้นสวยงามแปลกตาครับ เพื่อร่วมสมโภชแล้วก็นำไปที่วัดในช่วงเทศกาลออกพรรษาครับ คุณลุงภักดีขะสูงเนินก็เล่าให้ฟังนะครับ ว่าการทำต้นกระทูบแบบโบราณ เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านมาช่วยกันขยี้กากมะพร้าวให้ร่วงออกมาเป็นผง แล้วก็พันด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์หุ้มอีกทีนะครับด้วยกระดาษสีหรือว่าจะเป็นกระดาษแก้วหลากสีสันก็ได้ ก่อนที่จะนำไปมัดเข้ากับก้านไม้มะพร้าว ก้านไม้ไผ่ จากนั้นก็เลยนำไปมัดห้อยกับก้านธูปที่เป็นเสมือนคันเบ็ดทำทำไว้มากๆ เสร็จแล้วก็นำเข้าไปเสียบรูรอบปล้องไม้ไผ่ทำเป็นชั้นขึ้นไปเหมือนฉัตรประดับตกแต่งงดงามนะครับ ก่อนที่จะออกไปจุดในวันเวียนเทียนออกพรรษา ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ
ค่ะ อืม ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ มาร่วมกิจกรรมออกพรรษากันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันอีกครู่หนึ่ง